จะเกี่ยงจะจิบหลายติ จะเกี่ยงจะจิบหลายติ
ผมชื่อสุภชัย นวการพิศุทธิ์ ชื่อเล่นด้วยก็คือชื่อลักษณ์ครับ เป็นนักโบราณคดี 20 กว่าปีที่ทำงานทางด้านนี้มาเนี่ย ที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีความรู้สึก ประทับใจ ก็คือโบราณสถานหมายเลข 14 ที่เมืองโบราณอู่ทอง จังหวัดสุพรรณนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่ ด้วยเหตุที่ว่า ลักษณะของชั้นดินเนี่ย ทางโบราณคดีที่ทับถมกันเนี่ยมีความลึกค่อนข้างมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยตามข้อสันนิษฐานเนี่ย มีความ ตื่นเต้นที่อยากจะรู้ว่าทั้งหมดเขาสร้างมาอย่างไรเป็นมาอย่างไร เป็นโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงสมัยของทวารวดี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11-16 ถ้าเกิดว่าข้อสันนิษฐานเราถูกต้อง และเป็นวิหาร หรืออาคารที่มี บางส่วนของตัวผนังวิหารหรืออาคารเนี่ยฝังลงไปใต้ดินเนี่ยก็นับว่าจะเป็นความ โดดเด่น อาจจะโดดเด่น ในเอเชียอาคเนย์เลยก็ได้ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีการขุดศึกษาพบ ลักษณะสิ่งก่อสร้างประเภทวิหารที่มีบางส่วนของผนังเนี่ยฝังลงไปอยู่ใต้ดินมาก่อน แต่ที่นี่เนี่ยมันมีความต่างระดับของ ตัวโบราณสถานเนี่ยเป็น2ระดับ นะครับระดับมีระดับการใช้งานด้านบน แล้วก็มีเหมือนห้องคล้ายๆเป็นห้องใต้ดิน จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งของผนังฝังลงมาใต้ดินเนี่ย ระดับต่างกันถึงประมาณเกือบ2 เมตร มันก็เลยเป็นสิ่งก่อสร้างที่ก็น่าพิศวงอยู่เหมือนกัน ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นระดับพื้นการใช้งานปูนด้วยอิฐภายในของอาคาร ที่มีผนัง บางส่วนเท่าที่เราเหลืออยู่เนี่ย ล้อมปิดทั้ง4ด้านโดยไม่มีทางเข้าออก ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่า ระดับที่สูงประมาณ2 เมตรเนี่ยจะลงมาที่นี่ได้ไง เราไม่พบหลักฐานของ สิ่งก่อสร้างที่จะเป็นบันไดหรือทางเดินขึ้นลงได้เลย ก็ชวนให้คิดว่า วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างแบบโบราณเนี่ยจะมีอิฐหินไม้ สุดท้ายแล้ว เมื่อพิจารณาโดยดูจากหลักฐาน นะครับไม่พบหินหรืออิฐที่จะพอจะสื่อได้ว่าเป็นบันไดทางขึ้นลง ก็น่าจะต้องทำด้วยไม้ แต่หายไปไหนระยะเวลาที่เราคำนวณอายุจากที่นี่เนี่ย 1,200 ปีก็คือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเคยมีบันไดทำด้วยไม้ขึ้นลง
คุณรัก พอจะ จินตนาการไหมครับว่าการดำเนินการถัดจากนี้ครับอะไรจะตามมาและอะไรควรจะตามมาครับ
ส่วนมากที่เราทำงานเนี่ยเมื่อมีการศึกษาเสร็จแล้ว ในกรณีที่งบประมาณพอละ ทุกอย่างก็จะถูกบูรณะขึ้นมา โดยส่วนมากแล้วแน่นอนครับเป็นการรักษา รูปแบบ เดิมเท่านั้น หมายความว่าอะไรที่เห็นขนาดสัดส่วนถูกต้องก็ตามนั้นครับคือรักษารูปแบบแต่ผมกำลังหมายถึงว่า อิฐอย่างเช่นอิฐปูพื้นนี่แหละครับ ซึ่งคนโบราณนะครับหรือคนที่เขาสร้างตัวอาคารหลังนี้เนี่ย เขาใช้อิฐแตกหักมาวางณตำแหน่งเดิมเนี่ย ในการบูรณะโดยส่วนมากเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า อิฐชิ้นนี้เคยอยู่ตำแหน่งนี้ เป็นอิฐหัก แต่ผมกำลังพูดให้ลึกเข้าไปว่าณตำแหน่งเดิมของอิฐก้อนนี้ซึ่งมันเคย ช่างที่มาวางเรียงพื้นด้วยอิฐเนี่ยเคยวางอิฐก้อนอยู่เนี่ยผมอยากให้มันอยู่อย่างนั้น ผมว่า น่าจะต้องรักษารูปแบบเดิมไว้โดยการ ทำหลังคาคลุมทั้งหมด นะครับช่วยไม่ให้แดด แล้วก็ ฝนความชื้นเข้ามาในตัวอาคารหรืออาจจะต้องไปทำด้านนอกสกัดความชื้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้ความชื้นเข้ามาในตัวอาคารหรือความเค็มของเกลืออะไรเข้ามา มากัดอิฐให้กร่อนลงไปเราก็จะช่วยรักษา ตำแหน่งเดิมของอิฐทุกก้อนให้อยู่ในสภาพเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถเสริมความมั่นคงได้ ในกรณีที่ผนังบางส่วนเนี่ยทำท่าว่าเหมือนจะพังลงมาใช่ไหมครับแต่ตรงไหนที่มันทรุดโค้งอยู่แล้วตามธรรมชาติและกาลเวลาอย่างพื้นเนี่ยทรุดเอียงกันไปตามกาลเวลาหรือร่องรอยบางอย่างที่อาจจะมีการขุดเจาะไปบ้าง นะครับ ซึ่งมันไม่ทำให้ เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานเนี่ยก็น่าจะเก็บไว้ทุกอย่างร่องรอย อยู่ที่กรมศิลปากรเพราะว่าเขาเป็นผู้ดูแล โบราณสถานทั้งหมดเพราะฉะนั้น ข้อพิจารณาต่างๆเนี่ยมันก็มาจากส่วนราชการนี้ แต่ถามว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมได้หรือเปล่ามีได้ครับถ้าประชาชนเข้มแข็งพอแล้วเป็นแนวทางที่ได้มาปรึกษาหารือกันคือความคิดของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย กับความคิดของคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ในการอนุรักษ์ ไม่มีใครผิดใครถูก อาจจะแตกต่างกัน ตอนนี้เรามาดูความสำคัญว่าเราคิดตรงกันไหมที่เราจะ ทำทุกอย่างให้มั่นคงเท่านั้นไม่ให้พังไปกว่านี้แล้วแต่ไม่ต้องเสริมอะไรใหม่ระดมความคิด ใช่ไหมครับเราอาจจะมีวิศวกรสถาปนิกที่ต่างหน่วยงานมาระดมความคิดกันหลักการอยู่ที่ว่าโบราณสถานอยู่ในสภาพแบบไหน ขอให้อยู่ในสภาพแบบนั้นณวันที่เราขุดพบเจอ ตรงไหนจำเป็นที่จะต้องซ่อมจริงๆเลยนะครับที่จำเป็นต้องซ่อม เราช่วยหาทางว่า เราจะซ่อมตรงส่วนนั้นด้วยวิธีการแบบไหน ที่ไม่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรืออิฐแม้แต่ก้อนหนึ่ง ความรู้ของคนที่เรียนมาทางด้านนี้นะครับของคนที่ชอบงานโบราณ ไปดูตั้งแต่ยังไม่ได้มีการขุด เมื่อขุดเสร็จแล้วแนวทุกอย่างเนี่ยมันผ่านกาลเวลาสภาพมันเนี่ยจะพังทลายเราอาจจะพบแนวอิฐเพียงไม่กี่ชั้นกี่ก้อน คนที่มีความรู้ทางด้านนี้ เวลาไปเห็น สิ่งที่ถูกบูรณะแล้วเนี่ยก็แทบจะ ไม่อยากเข้าไปชม เราเคยคุยรุ่นน้องๆหลายๆคนด้วยซ้ำว่าเวลาจะไปดูโบราณสถานเนี่ยต้องไปดูตอนหลังที่ขุดศึกษาเสร็จ นั่นแหละคือสภาพเดิมๆจริงๆเมื่อผ่านงานบูรณะมาแล้วแม้จะมีเอกสารรายงานอะไรต่างๆแต่ทุกอย่างมันก็เป็นรักษารูปแบบหมด นะครับอิฐเนี่ยเป็นอิฐใหม่มาหมดเลยรู้ครับว่ารูปแบบเป็นอย่างนี้มีหน้าต่างมีประตูมีบันไดมีผนังมีเสามีอะไรถูกต้องหมดแต่ มันไม่มีวิญญาณของอดีตอยู่ข้างในแล้ว พูดง่ายๆเหมือนมันถูกหลอก ผมอยากให้โบราณสถานในประเทศชาติเนี่ยมีลักษณะ คงอยู่ณวันเวลาที่ พังลงมาเราได้ขุดศึกษาอยู่ในสภาพแบบนั้นผมเคยเสนอไปหลายๆที่ แต่ว่า เขาถูก ความคิดแบบเดิมๆนะครับ ทำการบูรณะแบบเดิมๆต้องมาหาทางกันผมว่าน่าจะใช้โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยอาคารหลังเนี่ย เป็นตัวอย่าง แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการบูรณะ แล้วก็เสริมความมั่นคง นะครับสำหรับโบราณสถานต่อๆไปนี้ที่มีการขุดพบเจออีก นะครับที่แล้วก็ผ่านไปแล้วเป็นเรื่องของอดีตเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว อาคารหลังเนี่ยเป็นอาคารสมัยทวารวดีที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากที่สุดเลยนะ ผนังยังสูงประมาณเมตรกว่าๆนะครับในประเทศไทยเราก็ไม่เคยพบอาคารในสมัยทวารวดีที่ยังคงเหลือหลักฐานมากขนาดนี้มาก่อนเพราะงั้นตรงนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง หมายความว่านอกจากการเสริมความมั่นคง เรารักษาอย่างที่ผมว่านะทำหลังคาคุมแล้วแต่เนี่ยน่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ไปเลย เรียนรู้ทั้งเรื่องข้อทางวิชาการหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์แล้วเรียนรู้ที่จะรักษาโบราณสถานในลักษณะแบบนี้ต่อไปในทุกๆที่ แล้วให้ชาติอื่นมาดูว่าเรารักษาโบราณสถานแบบไหน เนี่ยมันมีเรื่องราวอยู่ นะคนที่เขาเรียนทางศิลปะอะไรมันเนี่ยเขาจะรู้สึกซาบซึ้ง นะครับโอ้การเวลาต้องพันกว่าปีที่ทำให้อิฐแต่ละก้อนเนี่ยไหลเลื่อนมาแบบนี้เหมือนหอเอนปีซ่าครับ เวลาเขาเอนเขาไม่ต้องดีดให้ตรงนี่ครับ แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกอยากจะมาชมใช่ไหมครับ นั่นแหละคือความคิดของผม